สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่ในเกม Jujutsu Kaisen
青、
Phantom Parade นะครับ
術式反転。
วันนี้ก็
挙式。
จะมาสุ่มตัวละครโทจินะครับ โทจิมาแล้วนี่ แล้วก็ด่าน กิจกรรมอีเวนต์ใหม่ก็มาแล้วนะครับ คือตอนแรกกะจะไม่สุ่มนะ ผมกะจะดองยาวๆ แต่ว่า จะมาวัดดวงสักหน่อยแล้วกัน มี 53,000นะครับ คงไม่เปิดหมด ออกเมื่อไหร่ก็ หยุดนะครับ แต่ถ้าไปสักพักแล้วมัน ไม่ออก ผมก็หยุดเหมือนกันนะ ตัวนี้ผมไม่ได้สุ่มนะครับ ไม่ได้พิศวาสเกะโทชุดนักเรียนสักเท่าไหร่ ผมชอบเกะโทชุดนักเรียน เอ้ย ผมชอบเกะโทชุดพระปลอม แต่ชุดนักเรียนผมเฉยๆ เกมนี้นะครับ เก็บตัวที่เราชอบพอ เชื่อผม เพราะว่าเราไม่ได้PVPกับใครครับ อ่ะ บ่นเยอะแล้วผู้ผิดผู้ถูก กันมาบ้างนะครับ รายละเอียด คือเมื่อไหร่มันจะเอาไอ้พวกตัวตู้เก่าๆที่ผ่านไปแล้วเนี่ย ลงตู้ธรรมดาบ้างวะเนี่ย ไม่มีเลยเนี่ย มีแต่ SSR ทั่วไป ก็คือถ้าเปิดหน้าตู้ไม่ออก ก็คือเกลือนะครับ ไม่มีสิทธิ์ได้ลุ้นตัวเก่าๆเลยอะ ทำไมมันทำแบบนี้วะ tojifushiguro โอเค เอาเลยปะล่ะ เอาเลยดีกว่า มา ตามภาษาครับ เปิดแค่ตั๋วก็จะประมาณนี้ เอ้ย แบ็คแฟตว่ะ ตั๋วนะครับ โอ้โห มาแต่การ์ดอีกแล้ว เฮ้ย ทำไมมันไม่ได้ตัวละครไปเลย
多くの善人。
จบๆ ใช่ไหม การ์ด memory น้ำหนึ่งใจเดียวหมดแล้ว เปิดอีก7 rotation พอนะครับ อีก7 rotation ก็พอละ ไม่เปิดเยอะ อันนี้1นะ แบ็คแฟตอีกรอบ ตัวละคร
名前よ。
ปึ๊บ มาเลยไปจบๆไป
俺の術式は、
จบๆไป
俺の術式は。
โอ้โห ข้าม อะไรวะเนี่ย <laughs> อันนี้2นะ2 2เปิดได้เพชรเหลือสัก 30,000 นะครับ เอาไว้แบบประดับไอดีนะเผื่อมันเกลือมากๆอะไรเงี้ย เฮ้ย ไม่มาจริงนี่เพื่อน โอเค ลุงเฮ้ยการ์ดอีกแล้วอะ memory อีกแล้ว เมมนี่ขยันออกเหลือเกิน
かけられるわ。
แต่ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรเพราะว่าผมคงไม่สุ่มเกมนี้อีกนานนะครับสุ่มอีกทีก็กดโจแดงนะครับ มันไม่ได้มีตัวอะไรที่ผมชอบแล้ว เอ้า
これを使うの
โอ้โหอุตส่าห์ fake out อุตส่าห์ fake out แล้วมึงอะไรเนี่ย อุตส่าห์ fake out ดูมันให้ผม เวนเอ้ย100อันนี้เพชรเติมละ เกลือไปดิ <laughs> บ้าบอที่สุด อู้การ์ดอีกแล้วอ่ะ มาแต่ memory โอ้ยให้ตายเถอะ มาลุ้น fake out กันครับ มันมี memory ใหม่ไหมตู้นี้เหมือนจะไม่มีเนาะ มีแล้วทางงาน แบ็คแฟตไม่ติด เฮ้ย ต้องมาแล้วปะ ต้องมาแล้วหรือเปล่า ต้องมาแล้วหรือเปล่าล่ะ
あなたは排除され。
ยัง นี่แหละ โอ้ เครียดเลยกู <laughs> คุย ตู้ใครวะเนี่ยไอ้บ้า
強いやついじめるバカ。
โทษนะครับตู้ใครเนี่ย ตู้ใคร โอ้กายอีกแล้ว โอเคได้เหนือกฎเกณฑ์นะผมยังไม่มีนะครับ เล่นมาตั้งนานแล้วยังไม่มีนะครับ แล้วก็อะไรวะเนี่ย นี่ยังไม่มี จบ ครั้งเดียวครับ ครั้งสุดท้ายครับ เฮ้ย สีม่วง ไม่ติดประกายทมิน โอ้
福岡文庫1年。
จะบ้า จะบ้าแล้ว ติดไม่ติดอีก อู้หูมาแต่การ์ดจริงๆว่ะ เย็ดเค อ่ะ ผมให้อีก2ครั้งตอนแรกกะจะเปิดแค่ให้เพชรมันเหลือ 30,000 ไม่เป็นไร ให้อีก2ครั้งนะ อีก2ครั้ง <laughs> พอจริงๆแล้วเพชรหมดแล้ว ติดแบ็คแฟตไม่ติด เฮ้ยตัวต้องมาแล้ว ต้องมาเลยเพื่อน
大丈夫。
โอ้ย
最強だから。
คือออกแบบนี้แปลว่า ตู้นี้เปิดไม่ออกแล้วครับตู้นี้เกลือแล้วครับ สุดท้ายแล้วครับ ตู้นี้ไม่น่าจะได้แล้วครับ เพราะว่าตัวละคร SSR ออกเยอะมากแต่ว่าหน้าตู้ไม่มานี่คือจบละ โอเคเปิดไม่ออก นะครับไม่ฝืนด้วย พอ
準備が大事っす。
ดองเพชรต่อนี่เป็นตู้แรกที่ผมทำคลิปแล้วเปิดไม่ออกนะครับก็
強いやついじめるバカがどこにいんだよ。
เกลือวะ เอาเพชรมาทิ้งเลยอะนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็สำหรับใครที่รอคลิปผมนะครับ รอคลิปผม
強いやついじめるバカがどこにいんだよ。
สุ่มกาชานะ
よく考えて。
อีกทีเลยก็คือ โกโจแดงนะครับพูดจริง ผมดองยาวอะ่ะเพราะผมไม่อยากได้ตัว อื่นละ นะครับสุ่มไปแค่เกลือครับให้มันมีเพชร การันตีดีกว่านะครับ คือ SSR ออกขนาดนี้หน้าตู้ไม่มามันไม่ใช่แล้วครับมันไม่ใช่แล้วมันแปลว่าตู้เนี้ยผมเปิดต่อไปผมก็เกลืออยู่ดี นะครับโอเคประมาณนี้คลิปนี้ ใครเปิดออกไม่ออกหรือข้ามยังไงคอมเมนต์ไว้ได้ เดี๋ยวผมจะมากดหัวใจให้สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับผม ไปแล้วครับ